และครั้งแรกที่ผมประกอบจำได้เลยจำความรู้สึกได้เลยแบบว่า
เป็นไงพี่
เฮ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้ คือเข้าใจเฟรโดที่มันชอบแหวนไอ้นี่นะ
จริงๆสมีกล้องสมีกล้อง มาถึงห้องที่เก็บ Transformer ครับผม
นี่แหละครับหายนะของผมเริ่มต้นขึ้นจากตรงนี้อย่างแท้จริง
อืม
ครับผม
คือพอมันเริ่มรู้จักงานปั้นเนี่ย
ครับ
แล้วเราพอมาเจอ Transformer เรารู้สึกแบบว่าเฮ้ยโอ้โหรายละเอียดมันขนาดนี้เลยเหรอแล้วพอยิ่งเก็บยิ่งเก็บยิ่งเก็บก็เลยแบบว่าเป็นช่วงผีสิง ผมเคยมีช่วง peak สุดเนี่ย Optimus Prime เนี่ย
ครับ
ผมมีถึง4ตัวนะ
เหมือนกัน
เหมือนกัน2ตัวเหมือนกัน2ตัวเป็น4 ตัว
โอ้โห
ใช่2คู่ซึ่ง Optimus Prime มันแพงอะแบบ
ครับแพงสุดแล้วล่ะช่วงนั้นแพง
ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าผีสิงมาก
ครับผม
อ๋อแต่แพงสุดไม่ใช่ Optimus Prime นะครับตัวนี้เลย
ครับ ตัวนี้
megatron
ครับผม
นี่ตัวนี้มาจากหาดใหญ่สั่งจากหาดใหญ่
จะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะข้างบ้านกำลัง renovate อยู่
ใช่ใช่
มันเป็นเสียงของจักรกลไง
อ๋อเสียง Transformer
อ๋อ
เออเป็น ambient Transformer
โอ้ยนี่สุดยอดเลยนะเนี่ยแก้ปัญหาได้ดีมาก
อย่างที่บอกว่าตัวนี้จริงๆแล้ว original เนี่ยมันไม่ได้มีผ้านะแต่ผมรู้สึกว่ามันมีอยู่ภาคนึงไงแพ้ออปติมัสแล้วก็ไปอยู่แถวแอฟริกา
ใช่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 ที่เป็นรถ
ที่เปิดมามันเป็นแบบเป็นรถบรรทุกมา แล้วก็มีแบบเป็นผ้าผิวผิวปิวปิวอะ
ครับผม
feel มันได้
อ่า
ก็เลยให้โจ custom เนี่ยเขาช่วยทำสีให้
อ๋อ
เราก็เลยรู้สึกว่าเหมือนผ้ามันก็ปลิวอยู่เนาะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ได้อยู่นะ feel งานปั้นเอาจริงผ้าตัวเนี้ยมันคือสามก๊กงาน
ใช่ใช่
Infinity
ใช่ใช่ใช่
ได้ผ้าเปล่าๆมาแล้วก็ทำ
แต่ถามว่าตัวผ้าเนี่ยไปทำลายโครงสร้างงานไหมไม่ทำลายเพราะว่าผมเสริมเหล็กต่างหากนี่
นี่หมุนเลยหมุนเลยนี่พี่พิงไปออกขาเหล็กมา
นี่นี่นี่ นี่
เฮ้ย
ทำแกนเหล็กเพื่อไม่ให้ไปกวนไม่ให้ไปกวนกับโครงสร้างหลักไง
โอ้โห เฮ้ย เออมันออกกระติดกระถานเลยเนาะ
ใช่แล้วก็
อ๋อไม่ขายกออกได้วาง
ไม่วางแปะไว้เฉย
อายก
ธรรมดา
อ่า
เอามาวางเฉยๆ
อ๋อ
แล้วทำสีขาเหล็กด้วยนะเดี๋ยวคนจะบอกว่าพี่มันไม่ใช่ผ้าของภาคสองจริงๆอ่ะเอาตาม feel เฉยๆท่านผู้ชม อย่าไปคิดมาก
ส่วนฐานที่หมุนได้นี่เพราะว่าเราก็เหมือนเดิมวางบนที่วางกับข้าวของเมียโอ้แต่ภาพมันโจก็ทำผ้าสวยนะมาดูใกล้ๆ
ครับผม
อ๋อ
นี่เห็นไหมเหมือนไหมเหมือนมาดูดิเหมือนพวกส่องพระอะครับเหมือนพวกส่องพระเราบางทีเราก็อยากจะดูข้างหลังบ้างนะอะไรเงี้ย แหมเราก็หมุนมาดูด้านหน้านี้วางไฟนี่เพื่อให้เห็นโครงสร้างของความแบบเป็นซอกเป็นหลืบอะไรอย่างนี้นี่
ใช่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 
มันต้องมีจริงๆ
ตัวนี้คือกริมล็อกของพามวัน
ตัวนี้ช่วงพีคๆเนี่ยผมก็เคยมี2ตัวเหมือนกัน เฮ้ยถ้าใครตาม Facebook ผมนะเวลาผมซื้อมาผมจะชอบอวด
ครับ
คือกระบวนการอวดเนี่ยมันเป็นส่วนหนึ่งของการเล่นนะมันเหมือนกับแบบว่าพอเราได้อวดเนี่ยมันเหมือนกับแบบว่าเรามีของเล่นแล้วเราไปอวดเพื่อน
ครับ ครับผม
ตอนเด็กๆขาด ก็เลยมาอวดตอนโต
เด็กๆเราขาดเหมือนกันแหละ
ใช่แต่ว่าตอนนี้เหลือตัวเดียวแล้วขายไปแล้วหลังจากถ่ายรูปอวดเสร็จเราก็ขายทิ้งไปช่วงร้อนเงิน
<laughs> นี่่ถามว่าชอบเพราะอะไรคุณดู
นี
คุณดู เอาอะไรมาไม่ชอบ
เรื่อง detail มันนะดู detail ดีดิมันเหมือนแบบว่ากลางๆแบบเหมือนแบบผ่านปีผ่านเดือนมาจากโลกล้านปีอย่างเงี้ย
ครับ
อันนี้ไม่ได้ custom ใช่ไหมคะหรือว่า
ไม่ใช่อย่างนี้เลย
ไม่ อันนี้ใช่
มันสีมาอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
ใช่ใช่
ความวันเนี่ยนะ เรื่องสีไม่ต้องห่วงคือดีดีอยู่แล้ว
อ่า โหไฟ
ไฟเป็นไงเห็นไหมไฟนี่มันมาจากนี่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 มันจะได้ยิงขึ้นไปนี้ใช่มันจะได้แบบบอล
สะท้อนถึงตัวโอ้
เอ๊ะตัวนี้มันมาคู่กันถูกไหมพี่
ใช่ฮะใช่มาในเซตมัน
มันออกแบบให้เสยใต้ท้องอยู่แล้ว
อ๋อ
อ๋อไอตัวนี้สำหรับคนที่ไม่มีสำหรับใครที่ไม่ได้เป็นมนุษย์เล่นตุ๊กตาตัวเนี้ยมันจะมีท่อนล่างเปลี่ยนเพื่อมาขี่คอได้
เหมือนในหนังเลย
ใช่ใช่ Optimus Prime ส่วน
และตัวนู้น
ตัวนี้
Starscream
ไอตัวเนี้ยตอนที่ผมดูในหนังนะผมรู้สึกว่าหุ่นยนต์อะไรว่าอุบาทอุบาท แต่พอดูแล้วชอบนิสัยใจคอมันอะ
ครับ
คือถ้าเป็นแบบเป็นละครจากวงก็เหมือนปุโรหิตที่แบบขี้
ขอหักหลังตลอดเวลา
เพชรทูลเจ้านายแบบประจบประแจงแล้วก็โดนตบประจำนะแต่ว่าแบบเราเลยรู้สึกชอบ
แต่ผมชอบดีไซน์มันนะ มันเป็นการเอาเครื่องบินเจ็ตอะมาแบบขยี้แล้วแบบแผลกลางออกมาแล้วเป็นอย่างเงี้ย
แต่ที่ผมถือว่าเขาเคารพโครงสร้างเดิมของเครื่องบินเจ็ตมากนะ
ใช่
ส่วนอันนี้
ตัวนี้ชื่ออะไรนะพี่ลืม
กาวตรอน
กาวตอน
ตัวนี้ก็คือเป็นร่างอวตารของไอ้นี่
megatron
megatron ตัวนี้มีประวัตินะตัวนี้แปลกมากเลยตัวนี้ผมซื้อมา 50,000 กว่าบาท
ครับ
แล้วก็ขายไป 50,000 กว่าบาท
ครับ
แล้วเจ้าตัวเดิมเนี่ยสุดท้ายก็มาแปะขายอีก 40,000 แล้วก็เลยซื้อกลับมาอีก
อ๋อ
ก็เหมือนว่ามันไปเที่ยวแป๊บหนึ่งแต่เราได้ตังค์เพิ่มอีก 10,000 ตัวเป็นตัวเดิมเป็นตัวเดิม
โอ้
อ๋อ ตัวนี้จุดเด่นมันผมว่าอกทะลุนะ
ใช่ใช่
ดีไซน์มันนะ
เสียดายนี่ฐานหมด
ตัวนี้ถ้าใครได้ดูตัวนี้มันจะเป็นแปลงร่างเป็นนาโนละมันจะไม่ใช่แบบระบบการพับระบบการอะไรแล้วจะ
ใช่ใช่
อืม
เป็นเม็ดๆเลย
เหมือนเป็นภาพที่ทดลองแบบว่าการ
ใช่
render แบบใหม่
ใช่ใช่ใช่คืออันเนี้ยอันนี้ผมมาทำเอามาใส่เองเพราะผมรู้สึกว่าคอมันอะนี่คือของเดิมนะ
ของเดิมคอมันสั้น
มันไม่ค่อยสง่าผมว่ามันดูแบบมันดูเหมือนตัวเต่าอ่ะมันดูแบบมันดูไม่ค่อยสง่า
ไม่มีคอ
ครับ
ผมก็เลยรู้สึกว่าอยากกันนั้นเลยว่าเถียงกับเขาเรียกอะไรสถาปนิกของพามวันหน่อยรู้สึกว่าทั้งเนี้ย มันดูแบบ
ดูสมส่วนขึ้นหน่อย
มันดูแบบถ้าอยากหันก็ได้ด้วยไงเหมือนกันเนี่ยอยากหันซ้ายนิดนิดหน่อย
เออ
อยากหันขวาก็ได้แบบมองนู่นมองนี่อะไรเงี้ย
ถือว่าเป็นการแก้ไขปัญหาที่ฉลาดนะ เพราะว่ามันน้อยได้มากจริงๆนะน็อตเม็ดเดียวเลยนะ
นะ
เออจบเลย
แหวน ไอ้ทีนี้ไม่ชอบไม่ได้เลย bumblebee
ครับ ตัวนี้เห็นพี่เอาของ Hasbro มาวางด้วยใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ใช่จริงๆตัวนี้ไม่ได้ผมรู้สึกว่ามัน แม่มันสวยจังเลยนี่
<laughs>
คือจำได้ตอนที่แบบว่าตอนที่ดูในหนังเนาะที่แบบว่าอยู่ๆรถมันก็แบบว่าหักหักหักแล้วกลายเป็นหุ่นเนี่ย
ครับ
เรารู้สึกแบบโอ้ยมันแบบ
ผมชอบนะ Transformer ภาคแรกอ่ะมันฉายว่ารถอ่ะเป็นหุ่นได้ยังไงได้ชัดเจนที่สุดแล้ว หลังจากนั้นมันเร็วไปเนาะ
หลังๆมันเริ่มมั่ว
ใช่
เริ่มแบบว่าอยากให้เป็นอะไรก็ได้
เอ๊ะตัวท้ายตัวข้างหลังคืออะไรครับนั่นน่ะ
นั่นแน่ ตัวกริมร็อกที่เห็นเป็นบ่านะของโจคัสตอมผมว่าเขาทำสวยดีก็เลยขอเข้ามาแบบว่าเอาไว้บูชาครับ ผมจะชอบตัว Optimus Prime เป็นพิเศษผมเรียกมันว่า
ครับ
Optimus Ping
เอา
อันนี้เป็นชาร์จแบตแท่นชาร์จแบตนี่
ฮะจริงเหรอพี่
จริงจริงจริงเนี่ยเอาโทรศัพท์เสียบชาร์จแบตได้
อ๋อผมจำได้แล้วตัวนี้ผมไปซื้อกับพี่นี่นะ
ใช่
ที่ตึกเมกา
ใช่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
ใช่
ตัวนี้จะเป็น Grimlock SD เนาะ
ตัวนี้ผมว่ามันดูน่ารักดีแต่ตัวนี้สีก็ดีดีนะพี่โจจริงๆนี่เป็นพลาสติกนะเนี่ยแต่ว่าพอมันลงสีแล้วถ้าไม่จับนี่มันเหมือนกับแบบ
ไม่น่ารักอ่ะ
เป็นสแตนเลสเลย
มันขยับได้เยอะอยู่นะ
อุ้ยมันเป็นพลาสติกเหรอ
เยอะเยอะเยอะเป็นพลาสติกเป็นพลาสติก
ในตู้ขาวนั่นคือ 3A ถูกไหมครับ
ใช่นี่สี่ตัวนี่ถือว่าอันนี้ก็คือของมันนะตัวเอกของมันนะครับ
ครับผมว่า TA นี่คือหนึ่งในใจผมเลยนะมันตัวใหญ่ detail ดีขยับได้สีสวย
โอ้โห
ใช่ใช่สีเหมือนพวกรถแบบแทรกเตอร์ที่เป็นแบบว่าผ่านการใช้งาน
ใช่มันเหมือนเลยอ่ะ
ใช่เปื้อนมาแล้วอะไรอย่างงี้
นะ
3A นี่จุดเด่นของเขาคือสีสนิมกับคราบฝุ่น
คราบกาลเวลาอะไรอย่างงี้
บ้าบอคอแตกอ่ะต่อมา
ตัวนี้
คู่นี้ที่พี่บอกพี่เบิ้ลบ่อยๆใช่ไหม
ใช่ใช่ตัวนี้ก็คือ Optimus Prime ตัวแรกที่ผมซื้อแบบใหม่ไม่แกะใหม่ไม่แกะคือซื้อมือหนึ่งเลยอย่างเงี้ยแล้วครั้งแรกที่ผมประกอบจำได้เลยจำความรู้สึกได้เลยแบบว่า
เป็นไงพี่
เฮ้ยทำไมมันสวยอย่างนี้ คือเข้าใจเฟรโดที่มันชอบแหวน
จริงๆสมิกล้องของรักของข้า
แล้วตอนประกอบเนี่ยบอกตรงๆนะต้องให้แฟนนอนก่อนด้วยนะ
ครับ
คือไม่กล้าประกอบตอนแฟนอยู่ต้องมาแอบประกอบตอนคืนประกอบแล้วก็นั่งมองแล้วก็แบบว่า โอ้ มันสวยมันสวยมันสวยมัน ทำไมมันลึกทำไมมันสวยอย่างนี้มันลึกอย่างนี้คือแต่ก่อนผมเป็นคนไม่ใส่แว่นนะ
ครับ
พอผมเล่นพวกนี้ผมต้องใส่แว่นนะเพื่อให้แบบเห็นชัดขึ้นแบบโอ้โหมันสวยมากผมถึงเข้าใจพวกเล่นพระ
ครับ
ตัวนี้ผมได้มาปีครึ่งแล้วนะครับ ผมก็ขับผ่านไม่ขับผ่านเดินผ่านเนี่ยก็ยังหมุนดู มันสวยนะวะอะไรเงี้ยก็ยังหมุนดูอยู่นะมันจะเจอเหลี่ยมอะไรใหม่ๆตลอดเวลา
ในตัวมัน
ใช่
อย่างที่บอกนะตัวนี้นะ Prime One เขาก็ทำออกมาได้สะเทือนวงการเหมือนกันนะตัวเนี้ยมันคือตัวที่2ที่ Prime One ผลิตออกมาตัวแรกของ Prime One เลยอ่ะคือ megatron ที่เราให้ดูกันเมื่อกี้ใช่ไหมคือในยุคนั้นน่ะงานปั้นมันไม่ได้ละเอียดเท่านี้นะนี่คือเป็นงานปั้นที่แบบละเอียดในยุคนั้นแบบโคตรๆเลยมาถึงยุคนี้มันก็ยังละเอียดนี่ให้ดูเนี่ย จุกเนี้ย มันบ้าบอคอแตกมากเลยนะ
ดูนี่ดูหมุนโอ้โหนี่ดูไฮดรอลิกไฮดรอลิก
อันนี้ไม่ตัดนะพี่
แล้วก็ไม่มีใครห้ามไม่มีทุกคนอ่ะยืนดูอย่างเดียวเลย
โอ้
เอ๊ะตัวพิเศษมันให้อะไรพี่ตัวเนี้ย
เป็นตัวพิเศษเป็นปืนลูกซอง
อ๋อ มีไหมพี่
ลูกซองมีสิ
ลูกซองไว้ไหน
ลูกซองอยู่ในกล่อง
อ๋ออยู่ในกล่องโอเคผมเตือนไว้ก่อนท่านผู้ชมข้อระวังของตัวนี้นะคือคุณตั้งโชว์ได้ดีนะคุณระวังขวานร่วง พี่พิงทำร่วงมาหลายรอบแล้ว
ใช่แต่ผมมาใส่ผมรู้จักกับโจผมก็เลยแบบว่า
ผมก็ซ่อมไปหลายทีแล้ว อ่ะตัวนี้ดียังไงครับถึงเบิ้ลอีกตัวหนึ่ง
โอ้โห ไม่ซื้อได้ไงโจผมรู้สึกมันสวยจังเลย
ว่าความวันเขาได้ยินเราคุยกันนี่เขาน่าจะซื้อเทปเราสักเทปนึง
ดูดิแบบผมซื้อเอาคุณลองถ่ายใกล้ๆโอ้ยแต่นี่ฝุ่นมันเยอะไปหน่อยโอ้ยอย่าบอกใครนะเช็ดหน่อย
เป็น damage
You may lose your faith in us แบบ โอ้ยสวยจริงพวกมึง หมุนที่ดีก็สวย
ครับ
มันสวยจริงนะผมจะต้องแบบตั้งบน
การหมุนตลอด
หมุนใช่เพราะชอบดูข้างหลังเหมือนพวกส่องพระ
ครับอย่างตัวเนี้ยเขาพยายามตบสนิมมี dry brush อะไรอย่างนี้มานะ
เขาทำฝุ่นเหมือนมากเลยนะ
อันนี้ฝุ่นจริง
คือผมมันเป็นคนที่ไม่ชอบตั้งในตู้
ครับ
ผมรู้สึกแบบก็อยากจับอยากเล่นอะไรเงี้ย
อยากหมุนได้บ้าง
อะไรเงี้ยก็นานๆก็เช็ดฝุ่นทีอะไรเงี้ย
อันนี้ไม่เกี่ยวกันนะอันนี้ของ The Lord of the Ring นะ
อันนี้มันเอา feel ตั้งเอา feel เหมือนแบบเหมือนเป็นแบบเป็นเทพเจ้าผู้คุ้มครองอะไรเงี้ย
ครับผม
อารมณ์ไปหาดาบเทพๆอะไรเงี้ย
ใช่เหมือนไอ้นี่พวกอะไรวะเมอร์ลินเนี่ยพวกเมอร์ลินพวกอะไรเงี้ยอัศวินโต๊ะกลม
อันนี้ไฟจากไหนครับ
อันนี้ไฟจาก <laughs> อีเกีย
อีเกียเฮ้ยผมจะบอกท่านผู้ชมไฟเบอร์นี้มัน work มากเลยนะมันบางมันเล็กอ่ะแล้วมันสว่างเหมาะมากเลยนะ
จริงมันต้องมีไฟเนี่ยคุณดูถ้าไม่มีไฟดิมันก็จะดูแบบแบนๆดิบๆอ่ะ
ครับ
จริงๆ
ไม่ดูแบนๆดิบๆอ่ะแต่พอแบบพอซ่อนไฟวางไฟแล้วจริงๆผมจะซ่อนไฟดีกว่านี้นะเนี่ยพอมันมีไฟเข้ามาแล้วมันดูแบบดูดิมันดูแบบมันเห็น detail ของนู่นนี่นั่นอ่ะ
เฮ้ยอ้างหรือตู้พี่ใส่ไฟอันนี้ดีวะ
ได้ใส่ LED เส้นก็ได้ใส่นี้ก็ได้
LED เส้นมันไม่ดีอย่างนะแบบมันจะสว่างเท่ากันหมดมันจะแบนงานมันจะแบนมันเข้าเป็นแผง
อ๋อ
เข้าเป็นแผง
องศาของไฟอ่ะ
มันเข้าเป็นแผงแต่ถ้าเนี้ยมันไม่เข้าผมถึงบอกว่าไอ้ตัวตู้ข้างนอกอ่ะผมจะไม่ค่อยเปิดไฟลาว
อ๋อ
มันเข้าเป็นแผง
ครับผม
จะมีพวกตัวเลอะเทอะเต็มเลยนะนี่อะไรที่เป็น Optimus Pink นี่จะซื้อมา
Optimus Pink
ใช่
อันนี้อะไร
ที่ของอะไรวะเนี่ยไม่รู้เหมือนกันไหม
ขอดูหน่อยพี่
damage ไม่ใช่อะไรสักอย่างไม่น่าจะใช่
อ๋อพี่อันนี้หมากัดแล้ว หมากัดสายไฟ ตอนแรกนึกว่าสายไฟงานปั้นโอ้นี่รอยเขี้ยวยาว
เจอก็ต้องซื้อ อันนี้เนี่ยนี่จริงๆแล้วมันคือเป็นหนีได้นะแต่มันไม่ใหญ่ขนาดนี้นะ
ของ Hasbro
ของ Hasbro
อ๋อมันประกอบมาเป็นตัวได้
มัน พับกลางเป็น
แปลงร่างได้
สมัยนั้นล้ำมากเลยนะ
ใช่
ของเล่นชิ้นนี้ได้รางวัลด้วยนะ
เหรอ
ใช่อันนี้ต้องเอามันซื้อมาเอาไว้ยิงเอาไว้ตั้งเป็น prop เนี่ยครับเอาไว้แบบเ feel มันอะเอา feel มัน
อ๋อแล้วก็ transform มาเป็นนี่
ใช่ อันนั้นคือ1 ต่อ 1นะภรรยา จ๋า
จะถามว่าเสียงเข้าไหมเมื่อกี้ดูด
อ๋อไม่เป็นไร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 มันได้
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
feel ของการแปลงร่าง transform อันนั้นแหละครับคือเจ้าของทุกอย่าง
ต่อไปเดี๋ยวเราไปดูบรูซลีกันนะครับ
ครับ ไป